วยนะไหมคะ จะได้อัปเดตให้ลูกค้าดู
ยังเหลืออีกลูกเดี๋ยวดูก่อนอาจจะต้องเพิ่มอีกลูก
โอ้ลูกค้าจัดไป4 ลูก ลูกค้าบอกเดี๋ยวแกะอีกลูกนึงเดี๋ยวดูก่อนอาจจะได้เพิ่ม อัปเดตหน่อยนะคะ วันนี้วันเสาร์เนาะวันเสาร์ที่23พฤศจิกายนนะคะ2567จ้า มีน้อยแต่ก็มีนะคะ ช่วงนี้นะคะ นะคะถ่ายคลิปอยู่ลูกเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว สวยไหมจ๊ะ
สวยมากจ้า
สวยเมื่อกี้แกะไป3 ลูกก็สวย แต่ไม่มีคนถ่ายคลิปให้
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึง
คนถ่ายคลิปเอารูปไปเก็บ วันๆก็ไม่รู้จะพากอะไรนะลูกค้า <laughs> ก็อยู่แค่นี้ สวยๆค่ะ อยู่แค่นี้แหละ
ตรงเนี้ยแหละก็มาจากนี่แหละเห็นคลิปนี่แหละค่ะ
โอ้ข
มา
<laughs>
อบคุณค่ะ มาจากไหนนะลูกค้า
อยู่ตรงนี้เองตรง้
โอ จ้าจ้า
บางปลานี่แหละค่ะ แต่ตอนแรกยังไม่รู้จัก จากคลิป
อยู่บางปลาใกล้ๆกันเองเนาะ
ใช่แต่เพิ่งมาอยู่
โอ้ลูกค้าเพิ่งมาอยู่ บ้านขึ้นใหม่เยอะนะลูกค้าเดี๋ยวนี้
มาเลยค่ะ วันนี้ทุเรียนกิโลละ200 บาทค่ะ ค่ะ ลูกค้าจัดไป4 ลูกกำลังคิดอยู่ว่าจะมีลูกที่ห้าหรือเปล่านะ หรือเปล่านะ
นี่น่าจะได้ใส่อีกสอง หรือเปล่านะคะถือลูกค้าด้วยเดี๋ยว
หรือเปล่านะคะ
กล้องมาให้แม่กล้องมาให้แม่พอไหมจ๊ะ เดี๋ยวลูกค้าดูก่อน
มองไม่เห็นค่ะ
เออมองไม่เห็นเข้ามาดูข้างในก่อนค่ะ <laughs> ใช่หมดเลย เดี๋ยวลูกค้าเช็คก่อนเผื่อเอาเพิ่มอีกหนึ่งลูก